ไหม ไม่มีอ่ะไมายสามนะวันนี้ไม่มีโชคลาภตอบไปเลยนะ ไมายนะ3วันนี้ไม่มีโชคลาภ ดูลาย3วัน คิดว่าคืนนี้ถ้าเสี่ยงอะไรก็คงไม่มีโชคอ่ะ นะไมายนะ กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ 9,999 แชร์ จิว จิวแชร์ให้ผมยังขอผู้แชร์ด้วยจิว จิวแชร์แล้ว ความรักแกบอกสถานะดิเป็นโสดเมียหลวงเมียน้อย เด็กเก็บเด็กเสียคุยคุยไปไปมามา เป็นชู้ นะความรักเป็นยังไงคือสถานะคุณคืออะไรตอนนี้บอกผมด้วย อะไรลินลินลิน ลินแชร์ยังยังไม่ได้แชร์แชร์ยัง ลินแชร์ยังลินยังไม่ได้แชร์ขอผู้แชร์ก่อน คนคุย เดี๋ยวดูให้เจ้านะ เอาเฉพาะคนที่มีผู้แชร์นะจิวจิว